เอาเอาเนี่ยเดี๋ยว
นั่งข้างตรงนี้
ไหน
เอาไปปิดทองเลยนะ
อะไรฮะ
จะได้องค์นี้มันไหนไหมดังนะ
องค์ใหญ่งั้นเลยเหรอ
เออ
โอ้โห
ให้ไว้หลวงพ่อเช่าไว้เองให้
อ๋อได้งั้นเดี๋ยวฝากหลวงพ่อไว้ก่อน โอ้ยยังอีกนะ
แม่
ไอ้ไอ้เนี่ยเดี๋ยวลุงลุงเดี๋ยวเดี๋ยวตุ้ย
จะจะให้แต่ให้ไปทำที่ไว้
นั่งตุ้ยนั่งตรงนี้
ต้นซ้ายมือ
อันนี้ตุ้ยนั่งตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัดอัดหลวงพ่อกับตุ้ยให้หน่อย
อัดหลวงพ่อบาปแล้วพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อ
หลวงพ่อ
อ่ะ
มา อันนี้อันนี้อันนี้
จะดีเหรอวาง
ไม่ไม่ดี
เอาไม่ไม่ดีไม่ดีเอาออกไปมาเอาออกไปเลยเอาออกไปเลยไม่เป็นไรไม่ต้องขายหรอก เอาแต่ลูก
อ่ะยกเขาลงยกเขาลงแม่ยกองหนึ่ง
แม่ไหวเปล่า
แม่ไหวป่ะเอามาแม่มานี่
ระวังกระดูกหักนะระวังหล่นนะแม่นะ
แม่มานี่แม่มายกไว้นี่ถ่ายรูป
โน่นกล้องอยู่นู่น
แม่แม่อยู่ข้างตุ้ย
ไหนเนี่ย ไปตากล้องตากล้องทั้งหลาย
เอานะคะ
หลวงพ่อมองกล้อง
หลวงพ่อมองกล้องนี้ค่ะ หลวงพ่อ
รับรับรับของแม่ก่อน ครับ กับหลวงพ่อเดี๋ยวเดี๋ยว บาปเลย
มองกล้อง ไม่มองไม่มองนะ
นี่
มองกล้อง
จะฝากไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมทำที่ดีๆปุ๊บเดี๋ยว
ปลูกบ้านใหม่แล้ว ต้องทำยิ่งใหญ่อะ
ให้ผมใหญ่ต้องตก
โต๊ะโต๊ะโต๊ะ เนี่ยขนาดนี้ก็พอตั้งได้เนี่ย
ไปไม่ได้ต้องมีที่วาง
ทำที่วางให้ดีก่อนแล้วมาเอา
ที่วางเดี๋ยวรถกระบะมาใส่
มาดีๆ
โอ้ยเอารถมาใส่
จะบ้าแล้วนั่งรถตู้กลับเราไหนใส่โอ้
ขนาดนี้ตั้งได้
ไม่จากโต๊ะโต๊ะตัวหนึ่งแบบนี้ก็จะมีโต๊ะหมู่เก้า โต๊ะหมู่เก้าอันนี้จะเป็นโต๊ะประธาน
ผมว่าเชิญเชิญพ่อไปอยู่บ้านดีกว่า
อยู่ล่าง
แม่แม่ให้กลับนี่น้อยหน่อย กระบะเอง
ทำที่ดีก่อนแล้วมาเอา
หน้าตักเท่าไหร่ หน้าตักเท่าไหร่
ประมาณยี่สิบ
ยี่สิบจะได้หาโต๊ะไว้ให้มันสมกับหน้าตัก
แล้วกะเอาที่
ไม่พี่ ต้องโต๊ะหมู่เก้าอย่างเงี้ยนะชุดหนึ่งแล้วก็ซื้อตัวใหญ่
แล้วเราก็ทำที่ตั้งพระใหญ่นี่ไว้ที่หลังให้สูงหน่อยตั้งหลังพระนี้ตั้งมา แล้วเอาโต๊ะเอาโต๊ะตัวเล็กๆตั้งอย่างนี้ตั้งต่าง
คือจะซื้อเลยไม่ถึงสองปีเลยที่ซื้อใหม่แล้ว
ตัวไม่กี่ตังค์เอาโต๊ะขาลง
ใช่ใช่ดีนะ
ทุกบ้านทำ
เอาหมูข้างหน้าไม่ตั้งให้สูง
จริงๆเลยดิ
พัฒนาดี
ไม่ตกผมหรอก
ให้หลวงพ่อปิดทองให้ใหม่ก็ได้แล้วเดี๋ยวตุ้ยมา
ก็ปิดทองก็สามหมื่น
ค่ะ
อ่าอีก
ไม่เป็นไม่
ไม่จะได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะมาถวายจริงๆถ้าสามถ้าถ้าสามหมื่นนะถ้าเยอะกว่านี้
ว่าไปติดทอง
ไม่ใช่เขาหมายถึงว่าเอาไปปิดทองเอง
อ่ะ
ปิดทองเอง
ไม่ได้ว่า นี่นี่คิดว่าหลวงพ่อขายเหรอเนี่ยฮะ
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าท่านปิดทองให้เราเข้าใจอย่างนั้น
แม่ เขาไม่ไม่ใช่เขาหมายถึงว่าไปไปปิดให้หลวง
ปิดทองได้
ไม่จะให้หลวงพ่อปิดให้ก็ได้ให้ช่างเขามาปิดให้
เออ
ส่งไว้
แล้วก็
ใช่ไงเข้าใจไหมลูกมือจากหลวงพ่อดีฝ่าเราถวายสาม
ช่าง
อ๋ออ่าอ่าถ้างั้นก็ฝากหลวงพ่อ
หมื่นให้ท่านคือคือแบบนี้แต่แกไม่เข้าใจแม่
ก็ให้หลวงพ่อ
เอางานบวชงานบวชเอ้ยงานมงคลนะเนี่ย
เออหมายถึงว่าถ้าท่านปิดให้เราเราถวายท่านสามหมื่นเข้าใจไหม
จะตีกันแล้วลูกแม่
เออเดี๋ยวไปติดไปให้
เออ
อ่ะถ้างั้นอย่างนั้นก็ได้
เข้าใจไหมลูกแล้วเดี๋ยวเรามาเอาเราก็มาถวายท่านไงให้ท่านทำกับมือท่าน
จับที่เสร็จเมื่อไหร่ก็
เออให้ท่านทำกับมือท่านให้เราอย่างนั้นชัวร์กว่า
ได้ อ่ะงั้น
ถ้าหลวงพ่อติดเองถูกหน่อย
ขี้เกียจที่หน้าแก
ทำไมอะแม่
ถ้าแกไปติดแพง
ร้อนเมื่อกี้เบียดกูร้อนเหงื่อแตก
โอ้โหอย่าดีกว่า
ได้เลยนะฝากหลวงพ่อไว้เอามามาเอาจริงๆเออให้ท่านทำให้
อ่า เออทำที่ไว้แล้วก็มาเอา
เออ
อยู่กับเราเดี๋ยวเราตายไม่มีใครรักษา
ว้า
อ่า
ไม่ตายหรอก
ไปอยู่กับลูกกับหลานมันโตมันไม่มีใครรักษาได้
อ่าให้แม่เขา
เออ
ดูแลแทนดีกว่า
มือแม่มา
อ่ะงั้นนะป่ะได้ทุกคนลาหลวงพ่อเลยป่ะ
อยู่นานๆนะหลวงพ่อนะอยู่ไปอีกนานๆเป็นสักอีกอีกสักสี่สิบห้าสิบปีก็ได้
อ่าโชคดีโชคดีโยม
แค่นี้ก็เดินไม่ไหวแล้ว
ไปเดินสายเขาบอกว่าอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย
เอาเนี่ยไม่ได้เขาไม่ได้เห็นหลานเขาเลยก็บวชให้วันตายกันนั่นแหละ ก็ไม่ได้เห็นหลานอีกเลย เฮ้ยไอ้ห้อยมึงจะไปไหนมึงยกพระไปสิ ไอ้นี่ ไอ้ห้อยมันตัวใหญ่หรือเปล่ามึงนิวรณ์
พระอ่ะพระอ่ะให้ใครยกไอ้หานี่
ร้อน
เอง
ยกก็ร้อนฮะ
เองเองผีเข้าเหรอเออแบบ
โอ้
ยกพระเหรอ โอ้ย
โยมตุ้ย
วันนี้จะไม่เข้าแล้ว
อ๋ออ๋อไม่ได้
ไอ้ห้อย
เฮ้ยเอาพระไปแล้ว
มันหายไปไหนห้อย
ห้อยไปองค์หนึ่ง
เอาอุ้มไป
องค์หนึ่งนะ
สององค์เลยตัวใหญ่
ไปไหวไหม
ตุ้ยถือตัวหนึ่ง
เหมือนนี่เลยเหมือนแกงแม่พระเลย
มามามีไหมมาเดี๋ยวผมช่วย
เอาเอาเนี่ยอ่ะ